สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับคากุระบาจิในตอนที่ เก้าสิบหก ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าจวนเจียนครับแล้วดูครับผมหน้าปกตอนนี้แม่งอย่างเท่ เป็นหน้าปกที่รวมตัวละครตั้งแต่ช่วงแรกๆมาจนถึงภาคล่าสุดนี้เลยนะลงทรงลงสีสวยอะไรกันพอสมควรครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านอิจิกิเนี่ยก็มีการออกคำสั่งนะครับให้เรียกชิบะกับฮิยุกิกลับมาที่ศูนย์ใหญ่แดนเทวาตอนนี้เลยนะเรื่องการคุ้มกันผู้ทำสัญญาคนอื่นเนี่ยทำแค่พอประมาณก็พอเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้ปรมาจารย์ดาบโดนฆ่าแล้วก็ผู้ทำสัญญาที่เหลือก็จะตายไปด้วยผลพวงจากสัญญาชั่วชีวิตเพราะฉะนั้นนะสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเร่งด่วนกว่ามันสำคัญกว่าเราต้องทำการหยุดยั้งศัตรูณพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้ได้ก่อนนะนะและแล้วครับผมในพื้นที่ที่ยูระอยู่ครับแต่ละคนก็รับรู้ได้ครับว่าเฮ้ยไอพลังแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันคือกลิ่นอายดาบอาคมนี่ว่าอุรุฮะเองก็รู้ครับว่าคุณซามูระกำลังจะมาครับแล้วก็กำลังจะมาพร้อมๆกับจิฮิโร่ด้วยนั่นเองครับส่วนทางด้านอาซามิครับก็ประเมินแผนการของฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันใช้พลังของชินอุจิอยู่ใช่ไหมล่ะเป้าหมายของมันเนี่ยคือการฆ่าปรมาจารย์ดาบสินะถ้าเราปล่อยให้มันทำตามอำเภอใจได้เนี่ยเราคงแย่แน่ๆเพราะฉะนั้นนะในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จิฮิโร่กับซามูระจะมาถึงเนี่ยเราต้องทำการหยุดยั้งไอ้เจ้ายูระมันไว้ที่นี่ตอนนี้นั่นแหละนะตอนนี้อาซามินั้นหยิบเหรียญดีดขึ้นมาครับผมแล้วก็บอกว่าเหรียญตราครับเหมือนกับว่าอาซามิเนี่ยกำลังจะใช้อาคมอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะอาซามิก็รู้แหละครับว่ายูระที่เป็นหัวหน้าของอัครอัคคีเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเป็นตัวการในการฆ่าคุโรฮิระนะครับผมและแล้วการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นครับทั้งอุรุฮะนัตสึกิแล้วก็อาซามินั้นเนี่ยพุ่งเข้าไปลุมใส่ยูระครับภาพตัดมาที่ทางด้านอิจิกิอีกครั้งหนึ่งครับอิจิกิก็รับรู้ได้ถึงดาบอาคมโทบิมูเนะกับเอนเทนนะครับเขาเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรับรู้ได้ถึงพลังดาบอาคมแล้วก็จริงอยู่นะแต่ทำไมไอ้สองคนนั้นเนี่ยถึงไม่รีบลงมาสักทีหนึ่งนะนะทั้งทั้งที่ความสามารถของโทบิมูเนะเนี่ยมันน่าจะบินลงมาได้โดยง่ายแท้ๆนะนะตอนนี้ครับลูกน้องก็มารายงานกับอิจิกินะครับว่าพยายามที่จะติดต่อไปภายนอกครับผมแต่ปรากฏว่าติดต่อออกไปไม่ได้โทรไปไม่ติดนะอิจิกิก็เลยมาพูดกับคาเซนครับผมอิจิกิคิดว่ามันก็คงเป็นฝีมือของคาเซนเป็นเขตแดนของคาเซนนั่นแหละครับคาเซนบอกครับว่าเฮ้ยตอนนี้แดนเทวากำลังวุ่นวายเลยใช่ไหมล่ะ ยังไงแล้วนะพวกสหายร่วมอุดมการณ์ของฉันเนี่ยจะต้องทำตามแผนได้อย่างสำเร็จแน่นอนอิจิกิคิดว่าคาเซนเนี่ยคงมีการเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อทำการปิดกั้นไม่ให้เอ็นเทนกับโทบิบูเนะบุกเข้ามานะครับแต่เขาเองก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันมีความสามารถอะไรที่สามารถปิดกั้นดาบอาคมได้ด้วยอย่างนั้นหรือนะอิจิกิก็คิดว่าคงจะเป็นการทุ่มพลังทั้งหมดในการขัดขวางดาบอาคมทั้งสองเล่มนั่นแหละครับแต่นั่นแหละการทำแบบนี้เนี่ยมันก็คงทำได้แค่ไม่กี่นาทีหรอกนะเพราะยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวซามูระก็จะสามารถทำลายเขตแดนและบุกเข้ามาได้อยู่ดีนะนะแต่คาเซนก็บอกครับว่าเอานะถึงมันจะเป็นช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีแต่มันก็เป็นการเดิมพันทุกอย่างนะนะกลับมาที่การต่อสู้ของยูระครับยูระนั้นใช้ท่าตะขาบโจมตีเล่นงานทั้งอุรุฮะและนัตสึกิครับผมสองคนนี้ก็นอนบทสภาพนักศึกษาอะไรกันไปครับท่าตะขาบของดาบชิรุจินั้นมันโกงอยู่แล้วนะคาเซนก็บอกครับว่าตอนนี้ที่นี่เนี่ยมันก็เหมือนกับจอมอาคมที่มีแต่ตัวเปล่านั่นแหละนะถึงแม้ว่าจะมีเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าของพลังชินอุจิแล้วหรอกก็พวกแกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละทางด้านอาซามินั้นครับยังเป็นคนที่สามารถยืนอยู่ได้ครับอาซามินี่คืออย่างตึงเนื้อผมยูระเองก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยอาซามิเนี่ยแม่งสามารถต้านท่าตะขาบได้ด้วยอย่างนั้นหรอนะทางด้านอุรุฮะเองเนี่ยก็คิดครับว่าท่าตะขาบเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบสามร้อยหกสิบองศาครับแต่ท่านี้เนี่ยมันก็มีช่องว่างมีช่องโหว่อยู่เหมือนกันครับเพราะที่บริเวณด้านหลังของผู้ใช้พลังนี้เนี่ยอานุภาพมันจะเบาบางกว่าจุดอื่นนั่นเองนะซึ่งทางด้านอุรุฮะและนัตสึกิเนี่ยก็จงใจเป็นตัวหลอกล่อครับทำให้ตัวอาซามิเนี่ยอ้อมมาด้านหลังของยูระได้ก็เลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากท่าตะขาบสักเท่าไหร่นั่นเองนะอาซามิคิดว่าเฮ้ยตอนนี้จิฮิโร่กับซามูระยังไม่มาเนี่ยมันยังไงกันแน่นะสงสัยคงจะเจอปัญหาติดปัญหาอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะแต่นั่นแหละไม่เป็นไรนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่อาซามิทำมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอกมันยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือตัวอาซามินั้นต้องทำการจัดการยูระให้ได้นั่นเองครับอาซามิเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจะไปโจมตีใส่ยูระแต่ยูระนั้นก็ใช้ท่าแมลงปอเล่นงานอาซามิครับเราเห็นเลยครับว่ามือของอาซามินี่แม่งเละนะครับผม โอ้โห ตัวยูระก็บอกว่าเฮ้ยอย่าดีกว่านะยังไงแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะฉันได้หรอกนะภาพตัดไปที่การย้อนอดีตแว็บหนึ่งครับผมเป็นสถานที่คลินิกอาซามิครับก็มีคำอธิบายครับว่ามันมีศาสตร์การรักษาที่เรียกว่าศาสตร์สิบเอ็ดเยนบำบัดนะครับเป็นศาสตร์การรักษาพื้นบ้านที่ว่ากันว่าจะใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆที่เกิดจากเหรียญอะไรประมาณนั้นนะนะต้นกำเนิดในการใช้ศาสตร์นี้เนี่ยมาจากคลินิกชุมชนแห่งหนึ่งโดยเบื้องหลังของศาสตร์นี้เนี่ยก็คืออาคมที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นในตระกูลอาซามิครับและเจ้าอาซามิเนี่ยก็เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของตระกูลที่เป็นคนเลือดร้อนนะครับผมแล้วอาซามิเนี่ย ก็ได้ทำการพัฒนาอาคมที่สืบทอดต่อๆกันมาเนี่ยครับผมไปใช้ในการต่อสู้กันซะอย่างนั้นครับ มันก็เหมือนกับว่าเออก็ทำให้คนในตระกูลอาซามิเนี่ยขับไล่แล้วก็ต่อต้านอาซามิเลยล่ะครับที่แหมมึงเอาศาสตร์ในการรักษาคนเนี่ยเอามาใช้ต่อสู้กันซะอย่างนั้นนะกลับมาที่ปัจจุบันครับนั่นแหละครับการใช้เหรียญของอาซามิเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นอาคมของอาซามิครับที่สามารถใช้ในการไหลเวียนเลือดของตัวเองเพิ่มทักษะทางด้านร่างกายหรือกระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อของคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเหรียญที่แบบเหมือนมีประกายสายฟ้านะครับผมอยู่ลายล้อมยูระแล้วกระแสไฟฟ้านั้นเนี่ยก็โจมตีใส่ยูระอย่างรุนแรงซะจนกระอักเลือดออกมาเลยล่ะครับและอาซามินั้นก็กำหมัดเข้าไปซัดยูระแรงๆอีกหนึ่งดอกครับอาซามิก็พูดจาเย้ยหยันยูระนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยแกเนี่ยมัวแต่มาเออระเหยอยู่ตรงนี้กับคนอย่างพวกเราเนี่ยมันจะดีอย่างนั้นเหรอฮะแล้วทำหน้าโหดใส่ด้วยนะ แต่นั่นแหละครับผมยูระถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีไปเนี่ยก็ยังทนได้อยู่นะครับและเขานั้นก็กำลังจะใช้ท่าตะขาบอีกครั้งหนึ่งในการเล่นงานกลับคืนไปครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ